เออ มันมีความทนทานอยู่ในนั้น มันมีกล้ามเนื้อที่เรามองไม่เห็นเหมือนกันนะคะ เหมือนเวลาเราถือของที่มัน ถ้าสมมติลองจินตนาการเป็น เป็นแขนแล้วกันก็ได้เหมือนเรายกของหนัก แต่ถ้าเรายกมันบ่อยๆ ยกมันบ่อยๆ กล้ามเนื้อมันก็จะแข็งแรงขึ้น แข็งแรงขึ้น ของที่มันหนัก เราก็ถือโฮมาได้นานขึ้นแบบเนี้ยค่ะ อืม ใจเรียกว่ากล้ามเนื้อทางใจมันก็จะเพิ่มแบบนั้น ไม่ได้แล้วค่ะ เศร้าขนาดเนี้ย ต่อไปไม่ไหวแล้ว ต้องทำอะไรสักอย่าง จะทำอะไรไม่รู้ ไอ้จังหวะนี้ดีค่ะ ไปหาผู้เชี่ยวชาญทางด้านจิตใจได้เลยวันนี้จะชวนคุยเรื่องที่หลายคนไม่ค่อยอยากคุยค่ะ แต่ต้องคุยอ่ะ เพราะว่าไม่งั้นเราก็ต้องวิ่งหนีมันตลอดเวลา นั่นก็คือเรื่องของความทุกข์แล้วก็ความเศร้า อืม หลายคนเข้าใจว่า เอ้า ไม่เอา ไม่คุยเรื่องทุกข์ เดี๋ยวยิ่งทุกข์ คุยเรื่องเศร้า เดี๋ยวยิ่งเศร้า mindset แบบนี้ค่ะ ก็ไม่ได้ ไม่ได้จริงแท้เสมอไปนะคะ เพราะไม่อย่างนั้น นักจิตบำบัดจะคุยเรื่องอะไร <laughs> คนก็มาคุยเรื่องสุขทุกข์ คนก็มาคุยเรื่องเศร้าๆ แล้วเขาก็เบาลง แล้วเขาก็ ก็จัดการมันได้ เพราะฉะนั้นแปลว่าไม่ได้แปลว่า เอ้ย เราจะต้องหลีกหนีความทุกข์แล้วก็ความเศร้า คุณต้องเริ่มจากแบบนี้ก่อนค่ะ เพราะไม่อย่างนั้นเราจะไปตกอยู่ในบ่อที่เราจะชอบพูดจาว่าแบบ เฮ้ยแกอย่าเศร้าดิ โลกนี้มีคนเศร้ากว่าแกอีกตั้งเยอะ ชีวิตแกดีจะตาย หรือแกไม่เอา คนอื่นเขาลำบากกว่าแกตั้งเยอะ แกมานั่งบ่นอะไร นู่น คนอื่นเขายังไม่เห็นบ่นเลย ทำไมเราถึงต้อง ต้องหลีกหนีความเศร้าที่ปรากฏอยู่ตรงหน้าของเพื่อนหรือคนตรงหน้า ว่าเฮ้ยอย่าเศร้าดิคนอื่นเศร้า แล้วบวกกับการไป ไปดึงชีวิตคนอื่นเนี่ยมาเป็นฐานให้เปรียบเทียบด้วยนะ ว่าเราก็ยังดีกว่า ฟังดูแบบเลือดเย็นเหมือนกันเนาะ คือเราแค่อยากจะรู้สึกว่าแบบ สมมติเราเป็นคนพูด พูดกับใครสักคนอย่างเงี้ย เรา เราอยากจะให้เขารู้สึกว่าแบบให้เขาดีขึ้นน่ะ อะ เป็นความปรารถนาดีๆว่าเราอยากให้เธอรู้สึกว่าแบบ เธอไม่ได้เศร้าขนาดนั้น ชีวิตไม่ได้แย่ขนาดนั้น สอง ก็คือไปเอาชีวิตคนอื่น ใครก็ไม่รู้ ที่เขาอาจจะแฮปปี้กับชีวิตดีก็ได้นะคะ หรือเขาอาจก็จะบ่น เขาอาจจะบ่นเหมือนกันก็ได้ เอามาแปะป้ายว่า อันนี้คือชีวิตที่แย่กว่าของเธอ และเอาเขามาเป็นฐานนะโหฟังแบบนี้โหด สำหรับเรารู้สึกว่ามันโหด แต่ว่าเข้าใจได้ว่าในช่วงยุคยุคหนึ่ง โดยเฉพาะรุ่นของ รุ่น ถ้าตอนนี้น่าจะประมาณ ห้าสิบ อัพ หกสิบ อัพ อ๋อ ห้าสิบ อัพ พ้นแล้ว
หกสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ ประมาณนั้น
หกสิบ เจ็ดสิบ ยังพูดกันอยู่ เพราะเขาโตกันมาแบบนี้ เขาสอนกันมาแบบนี้ค่ะ นั่งตั้งอยู่ตรงนี้อยู่หลังไมค์เนี่ย ก็โดนสอนมาแบบนี้ตอนเด็กๆ เวลาแบบเด็กๆกินข้าวยาก ไม่ค่อยอยากอาหาร กินไม่หมด กินยากก็จะมีเสียงมาละ น้องดาวกินเข้าไปสิเนี่ย โอ้ยมีคนที่พูดประเทศที่เขาไม่มีจะกินอ่ะ เขาจะไม่มีจะกินเลย เนี่ยมีจะกินทำไมไม่กิน ในหัวเด็กคนนั้นก็จะแบบ แล้วเด็กประเทศนั้นเกี่ยวอะไรกับดิฉันล่ะคะ <laughs> มันก็ดิฉันก็มันไม่หิวอ่ะมันไม่อยากกิน แล้วความไม่อยากกินก็ตั้งอยู่ตรงนี้แต่ว่าก็จะมีวิธีพูดที่จะแบบว่าสร้าง background scenario มาให้เรารู้สึกผิด ให้รู้สึกผิดแล้วก็กินข้าวเคล้าความรู้สึกผิดแล้วก็ความงง เออรู้สึกผิด อ๋อก็รู้สึกผิดดิเอ้า อยู่ดีๆฉันแค่ไม่หิวข้าวเฉยๆได้ความรู้สึกผิดมาเป็นกับแกล้มน่ะแบบ อ๋อกินก็ได้อะไรอย่างเงี้ยแต่อิ่มมากแล้วนะอะไรอย่างเงี้ย หรือมี scenario โอ้ยช็อตแบบนี้เยอะค่ะเพราะว่าโตมายังยังโตมาทัน แบบหลายๆคนที่อายุน้อยๆอาจจะไม่ค่อยทันไม่ค่อยได้ยินพอได้ยินทีอาจจะงงๆอะว่า ดาวอะได้ยินมาหนาหูมากเคยไปเที่ยวที่ที่ประเทศแอฟริกาใต้แล้วก็ ทั้งคันเนี่ยมีแต่ดงเพื่อนแม่ทั้งนั้นเลย แล้วก็มีไกด์ไกด์เขาก็คอยพากนะแบบใส่ไมค์อะ แล้วเราก็กำลังขับผ่านถนนเส้นหนึ่งออกจาก airport แล้วก็จะผ่านเมืองแล้วข้างๆก็จะเป็นเหมือนเป็นบ้านคนที่แบบอ่ะเป็นหน้าตามันคล้ายสลัมประมาณหนึ่งเขาก็พากว่าแบบ โอ้ ดูนี่นะครับ เนี่ยประเทศเนี่ยคนส่วนใหญ่ที่เป็นคนท้องถิ่นยากจนน่าสงสารชีวิตเขาแย่กว่าคนบ้านเราโอ้พวกเราเนี่ยโชคดีเฮ้ยไปกันใหญ่แล้วอะทนฟังแทบไม่ไหวคือเขาอยู่ของเขาแบบนั้นโอเคคุณภาพชีวิตอาจจะไม่ได้มาก แต่เราเป็นใครเราไปส่องแล้วก็มองเขากดลงไปแล้วก็ พากทับชีวิตความเป็นจริงของเขาด้วยความสูงส่งของเราเองอะไรแบบนี้ค่ะ แต่ มีอยู่คนเดียวที่รู้สึกแบบนี้ <laughs> ทั้งดงทั้งคันรู้สึกสูงมากสูงส่งว่าโอ้จริงชีวิตเรานี่ช่างดีเหลือเกิน จริงๆไม่ได้ผิดนะคะการที่รู้สึกว่าตัวเองชีวิตดีแต่การที่เรารู้สึกว่าเราชีวิตดีเพราะเอาชีวิตคนอื่นมา มันหนุนขึ้นมาแบบเนี้ย เอาของเขาให้มันต่ำลงมา มันมันแฟร์หรือเปล่ามันไม่แฟร์มันไม่แฟร์เลยเพราะฉะนั้นถ้าสมมติ เราอยากให้คนตรงหน้าเขารู้สึก โอเคอะเวลาเขาเศร้าเขาทุกข์เขาลำบากหรือเขาจนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันมีวิธีอะไรไหมที่เราไม่ต้องไปแบบว่าไปกรุ๊ปคนสักกลุ่มนึง มาเป็น <laughs> บรรทัดฐานให้เขารู้สึกโอเคมีค่ะมันมีมากกว่าวิธีแบบนี้วิธีแบบนี้มันมันเป็น ความคิดบวกแบบที่แบบ toxic อะเออมันมีค่ะสมมติคนตรงหน้าแบกความรู้สึกทุกข์เศร้าหรืออะไรสักอย่างที่เราเดาว่ามันไม่น่าจะสบายเนื้อสบายตัวสบายใจประมาณเนี้ย เราก็เคารพความรู้สึกเขาไปเลยค่ะ นี่เราอยู่ปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ อยู่ในยุคที่ เอ่อ การศึกษาเรื่องของสุขภาพจิตมันค่อนข้างมีประมาณหนึ่ง แล้วเราก็รู้ว่าการที่จะมีอารมณ์อะไรบางอย่างนี่เป็นเรื่องธรรมชาติ ไม่ได้เป็นเรื่องดีหรือไม่ดี มันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้น ทุกๆอารมณ์ มันไม่ได้มีอารมณ์ที่ดีกับอารมณ์ที่ไม่ดี ทุกอารมณ์คืออารมณ์ และนี่เราเป็นมนุษย์ มันเกิดขึ้น แต่มันจะมีฝั่งหนึ่งที่พอมันมีแล้วเราจอยที่จะมีมัน มันแบบทำให้ตัวเราสบาย กับมันจะมีอีกประมาณอีกฝั่งหนึ่งโซนที่แบบพอเรามีมันแล้วมันแบบ มันไม่สบายตัว ไม่สบายใจ มันร้อนรุ่ม มันก็แค่นั้นเอง เพราะฉะนั้นเราเห็นความเศร้าความทุกข์ของคนตรงหน้า ก็ ก็แค่เห็น แล้วก็อนุญาตให้เขา เขามีมัน ไม่ต้องรีบพาให้เขาพ้นทุกข์เร็วนักก็ได้ ถ้าเขาไม่ได้ร้องขอ เราก็นั่งอยู่กับเขา แล้วการที่จะทำให้เขาพ้นทุกข์เนี่ย คือการตั้งอยู่เคารพความรู้สึก ฟัง แล้วก็สะท้อนบอกเขาไปว่า เออ เราสัมผัสความทุกข์ของเธอได้ นี่คือการช่วยเขาค่ะ คือการแบ่งเบา อย่าไปแก้ อย่าไปลบอารมณ์นั้นออก การ delete ออก หรือทำเป็นว่ามันไม่มีอยู่จริง ไม่ใช่การจัดการอารมณ์ที่ healthy ถ้าเขาอยากจะร้องไห้ ก็นั่งอยู่ตรงนั้น รับฟัง เท่านั้นเลย งดการเปรียบเทียบกับเรื่องของคนอื่น ลด งดการลดทอนอารมณ์ต่างๆ แล้วก็ชีวิตของคนอื่น เศร้าก็บอกว่าเศร้า หรือบางคนไม่ได้ปลอบคนอื่นนะคะ บางคนปลอบตัวเองด้วยการแบบ หืม ยังมีคนลำบากกว่าเราอีกตั้งเยอะ ยังมีคนเครียดกว่าเราอีกตั้งเยอะ ให้ถามตัวเองเลยค่ะ แล้วไงอะ แล้วไงเหรอ เออ มีก็มีแล้วไงอะ เกี่ยวอะไรกับเราไม่เกี่ยวค่ะ เพราะฉะนั้นเอาให้มันเป็นเรื่องๆ ความเศร้าตั้งอยู่ มองความเศร้า ดูความเศร้าไปเลย แล้วถ้ามันไม่ไหว บอกตัวเองว่ามันไม่ไหว แบบใจมันจะขาด มันเกิดขึ้นนะคะ เวลาที่เราแบกไอ้โซนอารมณ์ที่มัน ที่มันลำบากเนื้อลำบากตัวมากๆ เราจะรู้สึกว่ามันเกือบจะไม่ไหว ก็หาที่ระบาย หาที่แบ่งเบาเอามันออกมาค่ะ เราไม่ต้องจำเป็นสามารถที่จะบรรจุความทุกข์ อืม เราไม่ต้องทำแบบนั้น จะระบายใส่สมุดหนังสือ ใส่คน ใส่คนในที่นี้คือหมายถึงว่าเขาต้องแฮปปี้ที่จะช่วยแบ่งเบานะคะ ไม่ใช่ไปสาดด่าใส่เขาอย่างนี้ไม่ใช่ หรือจะไประบายออกเป็นแรงอะไรก็ว่าไป แล้วพอตัวมันคลายขึ้นก็อยู่กับมัน รู้ว่าการอยู่กับความทุกข์มัน มันไม่จอยหรอกค่ะ แต่ว่าจะให้ทำยังไงอะ มันคือความจริงที่มันเกิดขึ้นกับเราอะค่ะ อืม เราจะเดินทะลุมันหรือว่าจัดการมันได้ก็ ก็ ก็ต้อง ก็ต้องอยู่กับมัน แล้วก็ดีลกับมัน แล้วก็ค่อยๆเข้าใจ พอเราอยู่กับมันนานมากพอเราจะเริ่มเข้าใจ เข้าใจหน้าตาของความทุกข์อันนี้แหละ ว่ามันเต็มไปด้วยความรู้สึกอะไรบ้าง แล้วก็จะเข้าใจสาเหตุที่มา ก็ได้ใคร่ครวญกับมันนานขึ้น แล้วเดี๋ยวเราจะเริ่มมีไอเดียเองว่า อืม เราจะผ่านไปไง มันอาจจะไม่ได้เกิดขึ้นในวันสองวัน มันอาจจะขึ้นเป็นเดือน มัน โอ้โห เขาบอกว่าคนเราเวลาอกหักทีเนี่ย กว่าจะเยียวยาขึ้นมานี่ก็ สิบเอ็ด เดือนนะ
วิจัยอะพี่ดาว
อืม สิบเอ็ด เดือนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นจะคาดหวังว่าแบบ ปุ๊บปุ๊บปั๊บปั๊บ อ่ะ พอ อืม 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 มันไม่ได้เป็นแบบนั้นเออ มันมีความทนทานอยู่ในนั้น มันมีกล้ามเนื้อที่เรามองไม่เห็นเหมือนกันนะคะ เหมือนเวลาเราถือของที่มัน ถ้าสมมติลองจินตนาการเป็น เป็นแขนแล้วกันก็ได้ เหมือนเรายกของหนัก หือ ยกไม่ไหว ถือแป๊บเดียวก็ต้องปล่อยแล้วอะ แต่ถ้าเรายกมันบ่อยๆ ยกมันบ่อยๆ กล้ามเนื้อมันก็จะแข็งแรงขึ้น แข็งแรงขึ้น ของที่มันหนัก เราก็ถือโฮมาได้นานขึ้นแบบเนี้ยค่ะ ใจมัน work คล้ายๆแบบนั้นนี่เราทำให้เห็นภาพ เพราะหลายคนนึกภาพไม่ออกคืออะไรว่าอยู่กับความรู้สึกนานขึ้นแล้วแบบเราจะแบบมีความแกร่งความสามารถในการบรรจุ อืม ใจเรียกว่ากล้ามเนื้อทางใจมันก็จะเพิ่มแบบนั้น แล้วความที่เราอยากจะวิ่งหนีมันเหมือนแบบถือของร้อนอะไรอย่างเงี้ยมันจะไม่ค่อยมี มันก็จะแบบ อ๋อ อ๋อ มันเกิดขึ้น อ่ะ เราก็จะคามลงเวลาที่เรามีอารมณ์ต่างๆ เพราะเรา เราไม่แพนิคที่จะแบบ โอ๊ย มันมาแล้วมันถือไม่ไหว อ๋อ มันแย่อะไรอย่างเงี้ย มันก็โอเค มันมา โอเค มันเกิดขึ้นเนี่ยค่ะ นั่นคือความสามารถคือกล้ามเนื้อทางใจเรามัน มันแข็งแรงขึ้น แต่นึกออกว่ามันจะมองไม่ค่อยเห็น เคยสังเกตไหมคะ ถ้า ถ้าเราค่อยๆไล่เรียงคนที่เราเคยรู้จัก เราก็อยู่กันในวิกฤตเหมือนๆกัน แต่ปฏิกิริยาแต่ละคนที่ตอบสนองต่อวิกฤตไม่เหมือนกัน เราอาจจะเคยมีเพื่อนหรือคนรู้จักที่ เขาก็ เขาก็ตกงาน เขาก็ทุกข์ เขาก็ลำบาก แล้วเขาก็ยัง ยังจัดการอารมณ์จัดการตัวเอง ค่อยๆทำ สติยังไม่แตก กับอีกคนนึงที่แบบเราอาจจะเคยเห็นว่าแบบ เฮ้ย มันตกงาน มันฟูมฟาย มัน ซึ่งมันไม่ได้ผิดนะคะ ไม่ได้ผิด แต่ว่าเขาจะรู้สึกว่าแบบ เฮ้ย มันจะแย่แล้ว โลกมันกำลังจะแตก หรือแบบอะไรแบบเนี้ย คือถ้านั่นเป็นความทุกข์แรกๆของเขา เราก็จะเป็นแบบเขาเนี่ยแหละ เขาจะแบบ โอ้แม่เจ้า มันคืออะไร มันแบบ มันแบบเลเวลนี้ไม่เคยเจอ มันไม่เคยอะไรมาก่อน แต่ถ้าเราเคยเอาตัวเองให้อยู่กับความทุกข์อยู่แล้วบ้าง เป็นระยะระยะเราจะแบบ โอ้ เขาไม่ใช่คนแปลกหน้า ไม่ต้องตกใจ เขามา เขามา แล้วเดี๋ยวเราก็ค่อยๆนั่งหาทางแล้วเดี๋ยวเขาก็ ก็คลาย เขาก็ไป มันก็จะเป็นอีกท่าทีหนึ่ง มันเลยเป็นที่มาว่าบางทีจังหวะที่เราทุกข์เนี่ยค่ะ มันเป็นช่วงเวลาแห่งการเรียนรู้ชีวิตที่ที่ค่อนข้างดีมากๆ หลายคนไม่สามารถเชื่อมโยงกับคนอื่นได้ เวลาที่คนอื่นทุกข์ ไม่ใช่ว่าเขาเป็นคนไม่ไม่มีน้ำใจ ไม่มี empathy หรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ อาจจะเป็นเพราะว่าตัวเขาเองเนี่ยแหละ ยังไม่ยังไม่กล้าเจอกับ emotion ของตัวเอง เวลาที่ทุกข์เลย เพราะฉะนั้น emotion ทุกๆของคนอื่นยิ่งแบบอืมน่ากลัว เพราะฉะนั้นอยู่กับอารมณ์ความรู้สึกของตัวเองนานหน่อยก็ได้ ยอมรับมันหน่อยก็ได้ค่ะ มันก็มีความความงดงามอยู่ในนั้น แล้วถ้ารู้สึกเศร้าจนแบบรู้สึกว่าอยากจะออกจากหลุมนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แบบรู้สึกว่าต้องออกแล้ว ถ้าไม่ออกชีวิตกำลังจะแบบว่า ตัวจะแตกชีวิตกำลังจะดิ่งไปกว่านี้ เออ ก็เป็นมุมมองที่ healthy ดีนะคะ ที่ประเมินว่าไม่ได้แล้วค่ะ เศร้าขนาดเนี้ยต่อไปไม่ไหวแล้ว ต้องทำอะไรสักอย่าง จะทำอะไรไม่รู้ ไอ้จังหวะนี้ดีค่ะ ไปหาผู้เชี่ยวชาญทางด้านจิตใจได้เลย เพราะว่าเขารู้วิธีจะ support เอาความอยากอันเนี้ยกำไปเลย โอ้ยเศร้ามาสามเดือนแล้วค่ะ กินข้าวไม่ไหว ตัวผอมเวอร์ โฟกัสงานก็ไม่ได้แล้ว ต้องการสร้างความเปลี่ยนแปลงอะไรสักอย่าง That's a good sign แต่บางคนถ้าอยู่ในบ่อนั้นแล้วยังอยู่ได้ แล้วก็ยัง joy จะอยู่ แล้วก็ยังไม่ได้เร่งเร้าให้ตัวเองต้องออกจากบ่อเศร้า บ่อทุกข์อันนั้นเนี้ยค่ะ จะทำยังไงดีที่จะคอยเตือนสติตัวเองเพื่อให้ให้อยู่ได้ ก็บอกตัวเองไปเลยค่ะว่า เศร้าก็เศร้าไง ก็เศร้าไง ก็เรื่องนี้มันเกิดขึ้น ฉันก็เลยเศร้า ก็ make sense แบบนั้น เอา เอาความเข้าใจในในตัวเอง ในวิถีธรรมชาติของคนเนี่ยค่ะ มา มาให้ตัวเองได้ มาเยียวยาตัวเองระหว่างที่เศร้า ว่าเออมันเศร้า แล้วมันมีสาเหตุ ไม่ใช่อยู่ดีแบบ ตื่นมาแล้วแบบ เศร้า เฮ้ยทุกอย่างมันมีสาเหตุนะ มันเกิดสิ่งนี้ เขาเขาทิ้งไปแล้ว ก็เลยเศร้า โอ้เศร้าสิ ใครไม่เศร้าอ่ะ ทำยังไงก็ได้ค่ะ ให้ตัวเอง อนุญาตให้ตัวเองรู้สึก แล้วก็เข้าใจมัน เท่านี้พอ แล้วไม่ต้องไปเทียบคนอื่นนะคะ ปล่อยชีวิตคนอื่นเขาเป็นในแบบของเขาไปดีกว่า